เบิ่งดูค่ะย่างมาแล้วก็เห็นของดีนะคะนี่ ผักเสียนค่ะผักเสียนนี่ค่ะผักเสียน <laughs> ตะวัน ผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนเยอรมันค่ะกำลังออกดอกงามๆเลยจ้ะนี่ มันป่านิดหน่อยนะคะนี่ พี่น้องมาเบิ่งบักบลูเบอร์รี่ค่ะกำลังเป็นหน่วยเป็นหมากเลยค่ะนี่
Wir drehen um.
ฮะ เบิ่งค่ะนี่บลูเบอร์รี่นั่นนะคะนี่บลูเบอร์รี่ค่ะเบิ่ง กำลังเป็นหมากจ้า
ดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง สาวหนองคาย สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวหนองคายมาย่างป่าอีกแล้วนะคะเนาะนี่สาวหนองคายก็จะมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศแล้วกับซุ้มผักซุ้มหยังเนาะจ้า การที่สาวหนองคายแต่งหน้ามาแบบนี้ก็คือ <laughs> แต่งหน้ามาย่างป่านะคะอย่าเพิ่งว่าแต่งหน้าสวยไปใส่นะคะมาย่างป่าค่ะมาหาหมากไม้หมากอะไรเก็บผักเก็บไผ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมีผักอีหยังมีหมากมาอีหยังเดี๋ยวสาวหนองคายมาโซสเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะต้นบักแอปเปิลนะคะดอกบักแอปเปิลนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ พืชผักไม่ย่างป่าเขาก็เห็นหลายๆสินะคะ คุณสามีก็อยู่หันค่ะสามี บอกว่า
Hä?
<laughs> บ่สวัสดีบ่สวัสดีหรือยัง
Ja. สวัสดีครับ
ผมชื่อ
Hä?
ผมชื่อเอียง
Ja, muss ich doch nicht jedes Mal sagen.
<laughs> ค่ะแล้วก็ยังเห็นนั่น ไม่เห็นนั่นปราสาทงามๆนะจ๊ะเนี่ย เขามาประตูผีจ้า <laughs> ฮัลโหลอ้วน <laughs> ดอกมันถึงตูดอกผักขี้เหล็กกันหลายนะจ๊ะ ต้นไม้แอปเปิ้ล ย่างไปเรื่อยๆจ้ะ มึงหมาอหย่างก็ตัวใหญ่จ้ะ โอ๊ย มีถ้ำอันนี้
Schön.
งามเนาะ ราพันเซล <laughs> นี่ค่ะ ราพันเซลค่ะ ผมยาว ผู้หญิงผมยาว สวยมาก
Ja, schön.
Dieses Haus auch schön, Schatz.
Schön.
Wow, Schatz, tut mir wirklich leid, echt.
Ah ja, kann man jetzt nicht ändern. Das ist, wie es ist.
Ja, wir können noch mal fahren.
Ja, wir gehen hier nochmal. Es ist halt echt ärgerlich, ohne Kamera.
Ja, wenn dann das Wetter ist ein bisschen besser, können wir noch mal hier hinkommen.
Ja.
เบิ่งค่ะ มันก็จะเป็นตึกเก่าๆ เป็นนั่นเป็นนี่เก่าๆเนาะค่ะ อืมค่ะ ปราสาท อ่ะคือแจ้งสถานที่ก็สิคล้ายๆบ้านเฮาก็ปราสาทเขาพนมรุ้งสินะคะ ปราสาทหินพิมายสิเนาะจ้ะเนาะ ค่ะนี่ จิ๋วจะพาไปเบิ่ง บ้านผีสิง <laughs> Hier, es gibt... Ich denke hier. Das ist ein, waren wir schon vorhin, weißt du noch? เบิ่งจ้ะ มีคนอยู่มาละค่ะนี่ อุ้ยเบิ่งดูล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อุ้ยเป็นตาย้านจ้ะ เบิ่งดูค่ะ อุ้ย สาวหนองคายขนคิงลุกจ้ะ เบิ่งดูล่ะ อุ้ย
Oh, Schatz, vorsichtig bitte. Okay?
Ja.
Ah, da ist ja cool.
ดู เบิ่งดูล่ะค่ะ งามๆเลยจ้ะนี่ เป็นถ้ำ งามๆเลยจ้ะ แต่ว่าคนแถวนี้ก็ขยะมาทิ้งเนาะค่ะ เป็นที่น่าเสียดายเลยค่ะ เป็นพื้นที่งามๆเนาะค่ะ No one. Sie werfen einfach Müll hier.
Ja, das finde ich auch nicht, nicht gut.
Hm.
Das muss man nicht machen.
Hm. Ja. Wenn Pion hier und Robert hier, können wir hier hinkommen nochmal.
Ja, warum nicht?
Oder? มึงเรือค่ะ เรื่องเรือ ฮะ
Gehen wir daher? <laughs> Ich glaube, oder?
มึงรถด้วยล่ะค่ะ งามแท้ รถเก่า ก็มีม้านำค่ะ เพื่อนม้า นะคะม้าน้อย Wo gehen wir hin?
Ich schaue gerade.
นั่นจ้าน้องม้าเห็นบ่น้องม้าอยู่ข้างล่าง
Schon weiter, aber wir gehen da.
ม้าจ้ะ มีน้ำตกพร้อม ค่ะโอ้ยเมื่อย เบิ่งดอก เบิ่งดอกขี้เหล็กด้วยค่ะ ดอกฟันสิงโตเหลืองอำลาม
Das ist für ihn haben.
หมู่บ้านกระต่าย
Hä?
Ja.
Ja, hallo.
Hallo. นี่ค่ะเว้ย อันนี้ก็เป็นตระซุ้มนี่ก็เป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะนี่ มันได้ออกดอกออกหยังออกหมากนะคะนี่ แห้งๆแกงแดงนี่แม่นเบิดนะคะนี่ เก็บเอามาเฮ็ดอันพวกไปเฮ็ดพวกแยมพวกหยังนะคะ ผัวกับพายางมาไก่ให้ กุกกี้กุกกี้ <laughs>
Hä?
มึงนึก นี่ค่ะอีกผลไม้อีกแบบนึงก็คือ หมักเชอรี่นะคะนี่ดอกก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เชอรี่นะคะ เชอรี่ มึงดอกเชอรี่คือคือดอกผักติ้วบ้านเฮาเนาะค่ะ กินแซ่บกินนัวค่ะ เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์สิมาย่างให้เบิ่งแล้วก็มาโซ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มากว่า
Hä? Was denn?
เชอรี่ ย่างไปย่างมาละค่ะหกกิโลเมตรแล้วก็ ฮ้อนเนาะค่ะนี่ ถอดเสื้อแขนยาวแล้วค่ะ ตอนนี้สาวหนองคายยังบ่พอกระเทียมเลยนะคะ พอแตะบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่นะคะ ก็มีอัน ก็มีใบขี้เหล็กฟันสิงโตแล้วก็อ่า ผักเสี้ยนนะคะที่พอมานะคะ แต่ว่ายังบ่พอกระเทียมป่าเลยเนาะค่ะ
Ja, da sitzt eigentlich gut.
มาหมู่บ้านนี้ได้หลายอย่างเลยเนาะค่ะนะ เรื่องราวจากของแมวมดค่ะ ก็ได้นะคะ โอ้ คุณสามีกับฮ้อนปะ ร้อนไหม
Hä?
ร้อนไหม
Was ist Horn?
ฮ้อน
<clears throat> Horn.
วาม
Ja.
ฮ้อนมาก
Horn, Horn mag. Jetzt nicht mehr. Jetzt ist okay. Da ist eine Biene. Ah, weg.